สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ปูจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลนะคะ แล้ว ก็ปูจะพาเพื่อนๆมาดูพระอาทิตย์ตกน้ำนะคะเพื่อนๆ พระอาทิตย์ไม่ได้ตกดินค่ะ ที่นี่พระอาทิตย์ตกน้ำทะเลนะคะ ดูสิคะ พระอาทิตย์เป็นสีทองตัดกับน้ำทะเลนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใครที่เห็นคลิปของปูนะคะ ขอให้ มีแต่ ความสุขความเจริญนะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้สวยมาก คิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทองนะคะ เพื่อนๆ คิดอะไรก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาที่คิดนะคะ ดังเช่น พระอาทิตย์ทอแสงเป็นสีทองนะคะ ใครที่หมดหวังหรือท้อแท้กับชีวิตนะคะ ก็ขอให้สมหวังแล้วก็กลับมา มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ สู้ๆนะคะ เพื่อนๆ อย่าท้อแท้กับชีวิตนะคะ เห็นไหมคะ พระอาทิตย์ยังมีตก แล้วก็มีขึ้นทุกวันนะคะ แล้วก็น้ำทะเลอย่างที่เห็นนะคะ ก็มีทั้งขึ้น มีทั้งลงทุกวันนะคะ นั่นแหละค่ะ เพื่อนๆ ชีวิตคนเราก็มีทั้งขึ้น มีทั้งลงนะคะ อดทนนะคะ เพื่อนๆ ใครที่ท้อแท้กับชีวิตนะคะ อดทนนะคะ สักวัน คนที่ท้อแท้นะคะ ถ้าคิดดีทำดี ทุกคนก็จะได้ดีนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะ คนรวยบางคนยังกลับมาจนได้นะคะ แล้วคนจนบางคน ก็ยังกลับมารวยได้นะคะ เพื่อนๆ ชีวิตคนเราธรรมชาติสร้างขึ้นมา มีทั้งขึ้น มีทั้งลง นะคะ อย่าท้อแท้นะคะ สู้ต่อไปค่ะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนนะคะ คิดดีทำดีนะคะ แล้วสิ่งที่ดีๆก็จะตอบแทนกลับมาหาเรานะคะ อย่าท้อแท้แล้วก็คิดแต่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ ชีวิต คนที่ท้อแท้แล้วคิดไม่ดี ก็จะพาให้ชีวิตตกต่ำไปนะคะ เพื่อนๆ ดังนั้นถ้าคนไหนที่ท้อแท้ขอให้คิดดีนะคะ และอดทน รอวัน ที่ชีวิตจะดีขึ้นนะคะ มันต้องมีนะคะ เพื่อนๆ เทวดาเขาไม่ได้ปั้นมาให้ทุกคน ดวงตกทุกคนแล้วค่ะเพื่อนๆ ชีวิตทุกคนมีทั้งความลำบากนะคะ มีทั้งความสุขนะคะ ดังนั้นเราคิดดีทำดีนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวความสุขก็จะเข้ามาหาตัวเราเองนะคะ ดูอย่างที่ปูให้ดูนะคะ แม้แต่น้ำทะเลเห็นไหมคะเพื่อนๆ มันมีทั้งขึ้นทั้งลง มีทุกวันนะคะ มันมีทั้งขึ้นทั้งลงทุกวัน พระอาทิตย์ก็มีขึ้นมีลงทุกวันนะคะ ดังนั้นชีวิตคนเราก็ต้องมีขึ้นมีลงนะคะ คนเราจะไม่ดวงตกเสมอไปนะคะ แล้วก็จะไม่ดวงดีเสมอไปนะคะ นะคะเพื่อนๆพระอาทิตย์ยังลาลับขอบ ฟ้าไปแล้วเห็นไหมคะมันก็ค่อยๆลงทะเลไปเรื่อยๆแล้วค่ะเพื่อนๆและนี่ก็นะคะในรอบๆบริเวณ park ที่ปูอยู่นะคะ ช่วง พระอาทิตย์ตกดินนะคะบรรยากาศก็จะสวยงามแบบนี้ค่ะแล้วมันก็เริ่มมีหมอก น้อยๆแล้วนะคะเพื่อนๆมันเริ่มหนาวแล้วค่ะอากาศ ตอนที่ปูถ่ายอยู่นี่ก็คือประมาณ5 โมงเย็นนะคะเพื่อนๆตอนที่พระอาทิตย์ตกดินประมาณ5 โมงเย็น อากาศหนาวมากแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆธรรมชาติ รัฐที่ปูอยู่นะคะเป็นรัฐวอชิงตัน state นะคะเพื่อนๆ จะมีฝนตกตลอดค่ะเพื่อนๆแล้วอากาศก็จะหนาวเย็นนะคะแต่ธรรมชาติที่นี่ ก็คือจะเป็น เขาและมีต้นไม้ที่เขียวตลอดปีนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นภาพแต่ละภาพที่ปูถ่ายไหมคะ ธรรมชาติของเขาสวยมากๆค่ะ ต้นไม้ต้นหญ้าเขาจะเขียวไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆตอนนี้ปูกับเคนก็เดินสำรวจ ไปเรื่อยๆค่ะตาม park ที่ปูอยู่นะคะโซนนี้ก็คือเขาจะปิดนะคะแต่ก็คือปูกับเคนก็สามารถเดินได้ทุกคนก็สามารถเดินได้แต่ก็คือเขาจะปิดไม่ให้รถจอดนะคะไม่ให้รถมา park มา เข้ามาในโซนนี้นะคะเพราะว่าบางทีต้นไม้ เวลาลมแรงๆนะคะ มันจะหักนะคะเขายังไม่ได้ทำการตัดแต่งกิ่งนะคะโซนนี้เขายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะแต่ก็คือเราสามารถเดินได้นะคะเดินดู ตาม ช่องที่เขาให้เราเดินนะคะ แต่เขาก็ยังปิดอยู่ไม่ให้รถเข้ามาจอดนะคะ ปูจะจอดอีกแถบหนึ่งนะคะ ที่เขาเปิดให้ รถบ้านหรือ รถ ต่างๆเข้ามาจอดได้นะคะ แต่ต้องเสียค่าจอดนะคะ คืนละ24เหรียญค่ะ แต่ไม่มีน้ำไม่มีไฟนะคะ คนที่จะมาจอดนะคะ ต้องชาร์จไฟมานะคะ แล้วก็เตรียมน้ำใส่ในรถมาให้เรียบร้อยนะคะ เพราะเวลาเข้ามาใน แคมปิ้งนี้แล้วจะไม่มีน้ำให้ใช้นะคะ แต่เขาจะมีห้องน้ำสาธารณะให้ใช้นะคะ แต่เวลากลางคืนแล้วมันหนาวค่ะ ทุกคนก็ไม่ค่อยอยากจะออกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆคะ เห็นต้นไม้ต้นนี้ไหมคะ มันเป็นอะไรที่แปลกมากค่ะ มันมองแล้วมันเหมือนตีนไก่มากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะธรรมชาติ อันนี้มันเกิดขึ้นเองนะคะเพื่อนๆ และนี่นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นภาพนะคะบรรยากาศ ใน park ที่ปูอยู่นะคะ นี่แหละค่ะเป็นภาพสวยๆนะคะ ปูจะทิ้งท้ายด้วยภาพสวยๆไว้นะคะเพื่อนๆ และปูก็จะต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามปูและ คอยให้กำลังใจปูนะคะ ปูต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดคลิปที่ปูทำผิดพลาดประการใดปูก็ขออภัยทุกคนไว้ด้วยนะคะ ปูกับเคนจะต้องขอ bye bye แล้วก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าปูจะ พาเพื่อนๆไปที่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆมาคอยติดตามคลิปต่อไปของปูนะคะ ปูจะหาภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆดูค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ